สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ISAN Vending Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับ การเติมสินค้า ตู้จำหน่ายสินค้าขนาดเล็กนะครับ จากตัวอย่างเป็นตู้จำหน่ายสินค้าหยอดเหรียญอัตโนมัติ น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้านะครับ ชนิดน้ำ มีทั้งหมด สี่ ชั้นนะครับ ปรับผ้านุ่ม สอง ชั้นบน สอง ชั้นล่างเป็น น้ำยาซักผ้าชนิดน้ำ เราเปิด ตู้ออกมา ด้านในแอดมินก็ทำการเติมสินค้า ทั้ง สี่ ชั้นนะครับ ชั้นละ ยี่สิบสี่ ซอง ตรงนี้ครับ เมื่อ ใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ ลูกค้าซื้อแล้วสินค้าก็จะหมดนะครับ ตอนนี้แอดมินเติมจนเต็มทุกช่องแล้ว วิธีการตั้งค่าเมื่อเราเติมสินค้าจนเต็ม ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะครับ สังเกตปุ่มสีแดงนะครับ เราดูที่หน้าจอ ของตู้จำหน่ายสินค้า จะจะเป็นลูกบอลวิ่งไปมานะครับ แอดมินจะทำการกดปุ่มสีแดงค้างไว้นะครับ กดปุ่มสีแดงค้างไว้จนกว่าหน้าจอจะขึ้น เอฟ เอฟ นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้กดลงไปนะครับ มาดูที่หน้าจอ ตอนนี้ขึ้น เอฟ เอฟ แล้ว เมื่อ เอฟ เอฟ ก็คือ full นะครับ สินค้าเต็มแล้วปล่อยมือครับ จนลูกบอลวิ่งไปมาแบบนี้คือ ตั้งค่าตู้จำหน่ายสินค้าขนาดเล็กอัตโนมัติ เติมสินค้าจนเต็มแล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้นการตั้งค่ามีเพียงเท่านี้เองนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ